ปั๊ม เอ็ม เอส เจ็ดห้าห้า ใช้รอบ อ่า ตรงนี้ แม็กซิมัม ก็คือใช้พ่นยา รอบใช้ เก้าร้อยห้าสิบ ถ้าเป็นปั๊มน้ำจะใช้ หนึ่งพันห้าสิบ รอบ แล้วก็ ตัวนี้เป็นแรงม้าเนาะ หกจุดเจ็ด สองจุดเก้า ก็ประมาณ แปด แรงถึง เก้า แรงใช้ได้ นะครับ แล้วก็ ความดันสูงสุดได้ ห้าสิบ บาร์ ห้าจุดเจ็ด เมกะพาสกาลประมาณ ห้าสิบ บาร์ หรือว่าใช้ปั๊มน้ำอยู่ที่ สิบห้า บาร์ก็ได้ โอเค ก็ใช้เครื่องยนต์ อ่า สองเจ็ดศูนย์ อ่า เกียร์ทด เครื่อง สองเจ็ดศูนย์ เนี่ยใช้ เอ่อ รอบประมาณ สามพันแปดร้อย รอบ แต่เนื่องจากเป็นเกียร์ทด สามพันแปดร้อย รอบก็จะเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย รอบ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทดโมเล่ หนึ่งต่อสอง เพราะงั้นเนี่ย อ่า รอบที่ไปที่ อ่า ปั๊มก็จะเหลือประมาณ แปดร้อยห้าสิบ รอบ ก็ใกล้เคียงกับที่สเปคที่ ป้ายบอกไว้ ยังไงก็ใช้ทนนะครับ โอเค ขอบคุณครับ